ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นทันเหตุการณ์กันครู่หนึ่งค่ะ โรงเรียนสามัคคีศึกษา ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการอุไรวรรณทองเสน่ห์ ร่วมกับกองพันทหารราบที่สี่ กรมทหารราบที่ สิบห้า ค่ายพระยารัษฎานุประดิษฐ์จังหวัดตรัง ให้ความอนุเคราะห์ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อป้องกันโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามบริเวณอาคารเรียน ห้องเรียน โรงอาหาร และพื้นที่อื่นๆภายในบริเวณโรงเรียน
โรงเรียนสามัคคีศึกษาก็ต้องขอขอบคุณกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบห้าค่ายพระยารัษฎานุประดิษฐ์ ที่ให้ความอนุเคราะห์ กำลังพลนะคะในการฉีดสารพ่นป้องกัน โรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะซึ่งครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สองนะคะที่ทางค่ายได้ให้ความอนุเคราะห์นะคะสำหรับโรงเรียนสามัคคีศึกษาณขณะนี้เนี่ยโรงเรียนได้หยุดทำการเรียนการสอนเป็นเวลาสามวันตั้งแต่วันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบสองมกราคมแล้วก็จะเปิดในวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าส่วนการจะเปิดเรียนยังไงหรือไม่นั้นโรงเรียนก็ต้องประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะคะแต่ขณะนี้เราก็ได้ให้นักเรียนอยู่บ้านนะคะหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วก็เป็นการส่วนในเรื่องของการเรียนการสอนแล้วก็จัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์นะคะก็ท้ายสุดนี้ในนามของเรียนสอนศึกษาคณะครูบุคลากรและก็คณะกรรมการสถานศึกษาก็ต้องขอขอบคุณค่ายพระยารัษฎานุประดิษฐ์ที่ให้ความอนุเคราะห์ด้วยดีตลอดมาแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับกำลังกำลังพลทุกท่านนะคะเรามาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อจะให้ บ้านเมืองของเราเนี่ยผ่านพ้นนะคะวิกฤตของโควิดไปด้วยกันขอบคุณ
ทีมข่าวประชาสัมพันธ์ โรงเรียนสามัคคีศึกษา จังหวัดตรัง รายงาน